กลับมาลงคลิปแล้วนะครับทุกคนช่วงนี้งานเยอะมากเลยครับผมนี่จัดเวลาไม่ได้เลยกว่าจะทำเนี่ยก็เมื่อช่วงหยุดยาวนี้เองครับแต่ไม่ต้องเสียใจกันนะครับผมยังไม่ลืมกับคลิปเกมประจำเดือนสิงหาคมและเช่นเดิมนะครับผมได้ทำการคัดมาให้ทุกคนแล้วถึง7เกมและยังมีแถมให้อีกด้วยเลยอ้าวถ่ายโทษช่วงที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ยังไงก่อนจะไปดูนะครับเหมือนเดิมเลยช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยหากทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับนี่จะช่วยเป็นกำลังใจให้ได้มากๆเลย ว่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ท่ามกลางดินแดนทะเลทรายอันแสนแห้งแล้งนะครับเมื่อความร้อนและการอดอยากไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอีกต่อไปทำให้เหล่าวีรบุรุษผู้กล้าต้องเข้าต่อสู้กับอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าผู้บ้าอำนาจในดินแดนของ Atlas Fallen นี่คือเกม Action RPG ในธีมโลกแฟนตาซีซึ่งเต็มไปด้วยซากปรักหักพังกับทะเลทรายสุดลูกหูลูกตาซึ่งจะให้เราผู้เล่นนะครับได้ออกสำรวจและผจญภัยต่อกรไปกับเหล่า Red Monster สัตว์ประหลาดศักดิ์สิทธิ์มากหน้าหลายตาเราผู้เล่นนะครับจะสามารถปรับใช้ Gauntlet ถุงมือลึกลับที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างและคุณสมบัติได้เพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับรูปแบบและการรับมือกับศัตรูต่างๆ ทั้งนี้ผู้พัฒนายังบอกไว้อีกด้วยนะครับว่านี่คือเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากจากซีรีส์ Horizon พร้อมกับผสมผสานระบบการต่อสู้ที่มีลักษณะคล้ายกับเกม God of War นะครับโดย Atlas Fallen นะครับเป็นผลงานจากผู้พัฒนาเดียวกันกับซีรีส์เกม The Surge ในภาค 1 และก็ภาค 2 อีกด้วยนะครับ ตัวเกมนะครับจะวางขายในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ผ่านทาง PlayStation 5 Xbox และก็ PC ส่วนราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทนะครับ ตัวเกมรองรับการเล่นแบบโซโล่และ Two Player Co-op เท่านั้น
In the town of Packmore, there are those with stuff and those who carry stuff away. When your stuff needs moving, it's time to call Smooth Moves.
กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Moving Out Party เกมย้ายบ้านสุดวายป่วงจากปี 2020 ขอจำกัดความสั้นๆถึงเกม Moving Out นะครับ มันคือเกมที่จะให้เราผู้เล่นเนี่ยได้เคลื่อนย้าย Object สิ่งของภายในพื้นที่บ้านหรืออาคารต่างๆ ออกไปยังอีกที่หนึ่งในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ โดยอาจจะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนในทีม ก็ทำไม่ตีกันซะก่อนนะครับ หลังจากความสำเร็จในภาคแรกเนี่ยตัวเกมยังคงความโดดเด่นเรื่องระบบฟิสิกส์ไว้เช่นเดิม เพื่อให้ทีมฟ้านะครับเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ระดับสูงเนี่ยเข้าท้าทายด่านที่มีมากขึ้นกว่า 50 ด่าน ที่แต่ละด่านนะครับพร้อมจะทำให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยหัวร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยอุปสรรคแปลกประหลาดมากมาย พร้อมกับตัวละครใหม่ๆอีกหลายๆตัวนะครับให้พวกเราผู้เล่นเนี่ยได้เลือกใช้เลือกเล่นกัน ทั้งหมดนี้ยังมาพร้อมกับ Assist Mode นะครับโหมดใหม่ ที่จะช่วยผู้เล่นที่ยังใหม่กับเกมนะครับสามารถปรับตัวและก็สนุกสนานกับเกมได้ตั้งแต่ช่วงต้นเลย นอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มฟีเจอร์ Co-op แบบออนไลน์เข้ามาอีกด้วย ทีนี้นะครับเราเหล่าคนที่ไม่มีเพื่อนเนี่ยก็จะได้ไม่เหงากันอีกต่อไปแล้ว Moving Out 2 นะครับพร้อมปล่อยบน Store แล้วในวันที่ 15 สิงหาคมนี้สนนราคาประมาณ 900 กว่าบาทนะครับผ่านทาง PlayStation Xbox แล้วก็ PC อ้อมี Nintendo Switch ด้วยครับ ยังไงทุกคนนะครับอย่าลืมกด Wish List กันเอาไว้นะครับกับเกมย้ายบ้านภาคต่อเกมนี้
Grand Magnus on deck!
Since we first learned to use magic, we've waged war over who would control it.
นี่คือเกม Magic Shooter ในมุมมองบุคคลที่1นะครับจากค่ายที่แสนดีนะครับอย่าง EA ที่เล่าเรื่องราวของสงครามเวทมนต์ในดินแดนแฟนตาซี และนี่นะครับยังเป็นเกมที่สร้างจากขุมพลังใหม่อย่าง Unreal Engine 5 Immortal of Aveum นะครับเล่าเรื่องของตัวเอกแจ็คชายหนุ่มผู้มีพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่ง เขาเข้าร่วมสงครามศักดิ์สิทธิ์ Ever War สงครามที่เกิดขึ้นอย่างยาวนานนับหลายร้อยปีระหว่าง 2 อาณาจักรมหาอำนาจ ซึ่งทั้งสองนะครับต่างเต็มไปด้วยความขัดแย้งจากปมในอดีต และมันยังเป็นความลับมาจนถึงทุกวันนี้ ตัวเกมนำเสนอผ่านมุมมองบุคคลที่1นะครับพร้อมกับลวดลายการร่ายคาถาที่เต็มไปด้วยความสวยงาม กับความไหลลื่นที่มีมากถึง 25 บท Ability ที่มีให้เรียนรู้มากถึง 80 อย่างนะครับให้เราผู้เล่นเนี่ยได้ออกเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่ออัปเกรดอุปกรณ์ติดตัวมากมายนับไม่ถ้วนทั้งนี้นะครับมันทำไปเพื่อความสอดคล้องและก็ความเหมาะสมของเวทมนต์ในแต่ละแขนงของเกม ภายในเกมที่คมชัดและสวยงามในแบบที่ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับต้องยกนิ้วให้เลยนะครับกับ Engine ตัวใหม่ มันนะครับรังสรรค์เอฟเฟกต์ของเวทมนต์มากมายในเกมให้สวยงามติดตาขนาดนี้ ยิ่งในตอนที่ผสมผสานเวทมนต์หลาย ๆ แบบเข้าด้วยกันเนี่ยสุดยอดเลยครับ ใครก็ตามนะครับที่เป็นแฟนเกม FPS นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะลองดูนะ คิดว่าน่าจะได้ประสบการณ์แปลกใหม่ เหมือนกับการที่เราเนี่ยไปเล่น Battlefield หรือว่า Call of Duty แต่เป็นในฐานะของผู้ใช้เวทแทนที่จะเป็นทหารแบกปืนนั่นเอง Immortal of Aveum นะครับมีกำหนดวางขายในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ โดยเริ่มต้นที่ราคา 1,600 บาทนะครับสำหรับแพ็ค Standard เลย ผ่านทางช่องทาง PlayStation 5 Xbox และก็ PC นะครับ
Dust against the glass at night. The storms have arrived. No one trusts anyone anymore.
The door, it's been sabotaged.
สำหรับผมแล้วนี่จัดเป็นหนึ่งในเกมที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับในปีนี้กับ Fort Solis เกมไซไฟระทึกขวัญที่มีเนื้อเรื่องน่าสนใจแล้วก็โดดเด่นกว่าใครเลยในช่วงนี้ เกมเล่าเรื่องราวถึงสถานีขุดเจาะแห่งหนึ่งบนดาวอังคาร มันได้มีเหตุการณ์แปลกๆบางอย่างเกิดขึ้นในยามค่ำคืน และมันเป็นสิ่งที่เกินกว่าวิศวกรซ่อมบำรุงอย่างแจ็คแลรี่จะจัดการได้ แจ็คแลรี่นะครับเขาได้รับคำสั่งจากกองบัญชาการสถานีแห่งดาวอังคารว่า ให้ทำการเข้าไปตรวจเช็คความผิดปกติของ Fort Solis สถานีขุดเจาะขนาดใหญ่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับเขา แต่เมื่อไปถึงนะครับเขากลับพบแต่ความรกร้างว่างเปล่าเพียงเท่านั้น ทำให้ในการซ่อมบำรุงครั้งนี้ มันจำเป็นต้องใช้ระยะเวลามากกว่าเดิม และที่แห่งนั้นนะครับมันมีอะไรมากกว่าที่คิดเยอะเลย ถ้าให้อธิบายถึงแนวเกมของ Fort Solis แล้วมันคือเกมไซไฟระทึกขวัญที่มีเส้นทางการตัดสินใจนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อการดำเนินเนื้อเรื่องที่สุดแสนจะเข้มข้นราวกับว่าเรื่องราวในครั้งนี้นะครับมันเหมือนกับหนังระดับ AA เรื่องนึง นอกจากนั้นนะครับแม้ว่านี่จะเป็นเกมจากค่ายพัฒนาเกมน้องใหม่แล้ว แต่ว่าวางใจได้เลยนะครับ นี่อาจจะเป็นเกมคุณภาพอีกหนึ่งเกมอย่างแน่นอน จากการที่ได้ทั้งนักพากย์เสียงชื่อดังทั้งสองท่านนะครับ อย่างคุณโรเจอร์คลาร์กนะครับเจ้าของเสียงอาร์เธอร์มอร์แกนจากเกม Red Dead Redemption 2 กับพี่ทรอยนะครับทรอยเบเกอร์เจ้าของผลงานเสียงพากย์นับไม่ถ้วนนะครับก็อย่างเช่น ให้เสียงและ motion capture กับตัวละครโจเอลนะครับจากซีรีส์ The Last of Us หรือว่า Higgs นะครับตัวร้ายจาก Death Stranding หรือว่ากระทั่งพี่แซมนะครับแซมูเอลเดรกพี่ชายของเนทนะครับจากซีรีส์ Uncharted ทำให้บทบาทนะครับแล้วก็มิติของเราตัวละครใน Fort Solis นะครับน่าสนใจยิ่งขึ้นภายใต้นักแสดงมากฝีมือเหล่านี้ Fort Solis นะครับพร้อมวางขายก่อนเลยบน PlayStation 5 ในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ ก่อนที่ทางทีมพัฒนานะครับประกาศว่าจะทำการพัฒนาควบคู่ไปกับเวอร์ชัน PC นะครับที่จะลงตามหลังมาอีกทีหนึ่งแหมชาว PC อย่างเรานะครับต้องรอไปก่อนยาวๆเลย ผมว่าก็นับ 10 กว่าปีได้แล้วมั้งครับหลังจากที่ภาคล่าสุดของ Armored Core นะครับได้วางขายไปเมื่อปี 2013 หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ From Software ก็ซุ่มเงียบกับเจ้าซีรีส์นี้มาตลอด พอเกริ่นเล็กน้อยนะครับถึงเนื้อเรื่องโดยรวมของเกม setting ของเกมเนี่ยจะกล่าวถึงในอนาคตบนดาวแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า Rubicon 3 ณ ที่แห่งนี้นะครับมีการค้นพบสสารแห่งพลังงานอันใหม่นะครับมันมีชื่อว่า Coral เพราะว่าเจ้าสสารตัวนี้นะครับกลับมีความผันผวนสูงมาก จนเกิดให้เกิดหายนะของการระเบิด มันนะครับเกือบทำให้ดาวดวงนี้เนี่ยเกือบจะเละเป็นขี้เถ้าไปแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่นี่นะครับกลับไม่ได้ทำให้ผู้คนมากมายกลัวหรือเข็ดขยาดมันแม้แต่น้อย มันกลับทำให้มีคนมากมายนะครับพุ่งเข้าหามันหวังเพียงผลตอบแทนอำนาจและประโยชน์ของมัน โดยเราผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นหนึ่งในกลุ่มทหารรับจ้าง ซึ่งจะได้แทรกซึมเข้าไปในสงครามการแย่งชิงสสารแห่งพลังงานในครั้งนี้ ด้วยความที่ Armored Core นะครับเป็นเกมขับหุ่นแอคชั่นสุดสมจริงทำให้จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับกับระบบการประกอบหุ่นและค่าพารามิเตอร์ในขีดความสามารถของหุ่นแต่ละตัว อาทิเช่น ค่าความทนทาน พลังป้องกัน ความนิ่ง ความเสถียร รวมถึงความสัมพันธ์ของความเร็วกับน้ำหนักโดยรวมของหุ่น ทั้งหมดนี้นะครับขึ้นอยู่กับอาวุธ อุปกรณ์ และก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่เราปรับแต่งให้กับหุ่นของเรานั่นเอง ซึ่งอาวุธที่ให้เลือกนะครับนี่ก็ดีมากๆเลยมีทั้งระยะใกล้กลางไกล มีดาบปืน missile นะครับตัวเกมขนมาทั้งหมดเลยทำให้ในการต่อสู้แล้วนะครับนอกจากคุณสมบัติและก็ศักยภาพของหุ่นนะครับการวางแผนแล้วก็การผสมผสานการต่อสู้นะครับให้เหมาะสมกับอาวุธเหมาะสมกับสถานการณ์รบเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้เลยกับส่วนอื่นๆ Armored Core 6 นะครับจะประกาศวางขายบน PlayStation Xbox แล้วก็ PC นะครับในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ ใครก็ตามนะครับที่เป็นแฟนเกมซีรีส์ Armored Core ต้องไม่พลาดนะครับกับการ comeback กลับมาในครั้งนี้
We leave so many things behind us. Objects.
แผ่นน้ำที่กว้างใหญ่ใต้มหาสมุทรที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และน่าตื่นตาตื่นใจ ชายคนหนึ่งนะครับเลือกที่จะออกเดินทางไปด้วยความเหงาความว้าเหว่เพียงเพื่อต้องการลืมเรื่องราวอันแสนโหดร้ายในอดีต นี่คือ Underwave นะครับเรื่องราวของสแตนนักประดาน้ำผู้เดินเรือออกไปภายใต้เกลียวคลื่นแต่เพียงลำพัง setting ของเกมนะครับเล่าเรื่องในช่วงยุคประมาณปี 1970 สแตนนักประดาน้ำมืออาชีพนะครับผู้จมอยู่กับความโศกเศร้าเสียใจจากการสูญเสียคนรักไปทำให้สแตนนะครับเลือกที่จะใช้ชีวิตโดดเดี่ยวในท้องทะเลอย่างยาวนานกว่า 3 ปีท่ามกลางความรู้สึกระหว่างความต้องการที่เขาเนี่ยจะลืมเรื่องราวแล้วก็ก้าวข้ามมันไป หรือว่าเลือกจะจมดิ่งกับความรู้สึกอันดำมืดนั้นแทน ตัวเกมนะครับนำเสนอผ่านรูปแบบที่ดูแล้วน่าจะเป็น Open World นะผมว่าเปิดโอกาสให้ผู้เล่นนะครับได้สำรวจและก็ผจญภัยใต้ท้องทะเลที่เต็มไปด้วยสถานที่แปลกตามากมายถ้ำใต้น้ำซากเรือนะครับเพื่อค้นหาทรัพยากรต่างๆนำมาประดิษฐ์อุปกรณ์เพื่อให้สแตนนะครับสามารถเดินทางสำรวจไปในที่ต่างๆได้มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้มันเน้นเล่าเรื่องของความรู้สึกของสแตนนะครับทำให้มีการเลือกใช้เพลงประกอบที่หลากหลายเพื่อเพิ่มและก็สร้างบรรยากาศนะครับที่จะสามารถบรรยายถึงห้วงอารมณ์นั้นๆของชายที่สูญเสียคนรักไป สำหรับคนนะครับที่ชื่นชอบเกมที่มีโทนเนื้อเรื่องมีการผสมผสานระหว่างความเป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็การผจญภัย อีกทั้งยังมีความดราม่าด้วยเนี่ย ทุกคนนะครับสามารถติดตามการเดินทางของ Strand ได้ ผ่านทาง PlayStation Xbox และก็ PC นะครับ โดยเกมจะวางขายในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ ถือว่าน่าติดตามนะครับกับ Daymare 1994 นะครับ เกม Survival Horror ลำดับที่ 2 ของซีรีส์ ซึ่งทำโดยเหล่าแฟนๆเดนตายของเกม Resident Evil โดยในคราวนี้นะครับมันจะเล่าเรื่องราว 4 ปีก่อนเนื้อเรื่องภาคแรกที่รัฐไอดาโฮ เรื่องราวในคราวนี้นะครับจะเล่าผ่านตัวละครหญิงที่มีชื่อว่าดาลิล่า เลเยสหนึ่งในสมาชิกของหน่วยเฮดิสหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ซึ่งได้รับภารกิจที่มีชื่อว่า Sand Castle Sand Castle นะครับมันเป็นภารกิจในการเก็บกู้ข้อมูลสุดสำคัญ จากศูนย์วิจัยทางการทหารแห่งหนึ่ง แต่ทว่าที่นั่นนะครับกลับเต็มไปด้วยฝูงสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์สุดสยอง กับเส้นทางลึกลับราวกับเขาวงกต อีกทั้งยังเกิดข้อสงสัยระหว่างเธอกับเพื่อนร่วมทีมของเธอ ทำให้ปฏิบัติการในภารกิจครั้งนี้นะครับกลับเต็มไปด้วยความดำมืด และเกิดข้อสงสัยขึ้นในใจว่า ปลายทางครั้งนี้นะครับมันจะจบลงอย่างไรกันแน่ อย่างที่รู้กันเลยว่า Invader Studio นะครับทีมพัฒนาเนี่ยเป็นเหล่าแฟนเกมเดนตายของ Resident Evil นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังคงเหมือนเดิมเลยกับภาคก่อน ที่ระบบการเล่นของเกม puzzle ของเกมเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของความเป็น Resident Evil อยู่ไม่น้อย ทั้งอาวุธอุปกรณ์เหล่าสัตว์ประหลาดที่หลากหลายนะครับ ซึ่งมันจะปรับเปลี่ยนไปตาม level design ของเกม เพียงแต่สิ่งที่ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นหลักๆนะครับก็คือเรื่องของ interface ให้มีความสวยงามดูง่ายต่อการใช้งานสำหรับเหล่าผู้เล่นอย่างเรานะครับ ส่วนอีกเรื่องก็คือกราฟิกภาพนะครับที่แม้จะยังใช้แค่ Unreal Engine 4 แต่ตัวเกมนะครับได้ทำการปรับปรุงงานภาพ รายละเอียดต่างๆ ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นทำให้เข้าถึงอารมณ์ที่ชัดเจนกว่าเดิมนะครับสำหรับความเป็นเกมสยองขวัญที่ได้รับแรงบันดาลใจในช่วงยุคปี 90 Daymare 1994 Sandcastle นะครับจะวางขายในวันที่ 30 สิงหาคมนี้ ผ่านทางช่องทาง PlayStation Xbox และก็ PC นะครับ บอกเลยว่าภาคนี้นะครับ puzzle ในเกมยากกว่าเดิม แถมมี demo ให้ลองเล่นก่อนด้วย ยังไงยังไงก็อย่าพลาดนะครับ ไปลองโหลดมาเล่นกันก่อนได้เลยก่อนที่จะเสียตังค์ซื้อตัวเต็มมา ก่อนจะหมดกันนะครับ ก็ยังมีอีกนิดหน่อยที่ผมว่าน่าสนใจดีอย่างช่วงวันที่ 17-18 นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 เกม เกมแรกก็ Shadow Gambit นะครับ The Cursed Crew เกมวางแผนลอบเร้นที่ดำเนินเรื่องในยุคทองของโจรสลัดแห่งทะเลแคริบเบียน ตัวเกมพร้อมจะพาเราไปเจอเรื่องราวอันลึกลับที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความแฟนตาซี ตำนานและก็เวทมนต์มากมายนะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นผลงานจากผู้สร้าง Desperados 3 อีกด้วย ส่วนเกมถัดมาก็จะเป็น Bomb Rush Cyberfunk นะครับ เกมที่อ้างอิงจาก Jet Set Radio นะครับ เกมดังระดับตำนานในยุคเครื่อง Dreamcast เมื่อสักประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนู่นเลยมั้ง โดยนี้นะครับคือเกมแอคชั่นผจญภัยในแพลตฟอร์ม 3 มิติ ที่จะให้เราผู้เล่นนะครับได้รับบทเป็นกลุ่มแก๊งวัยรุ่น นัก paint กราฟฟิตี้ในยุคอนาคต ซึ่งจะคอยสร้างสรรค์ผลงานลงไปตามมุมเมืองต่างๆ ทั้งนี้เพื่อแสดงถึงตัวตน อาณาเขต และชื่อเสียงของเหล่าชาวแก๊งเด็กแนว และแน่นอนนะครับว่าเหล่าเจ้าหน้าที่และทางการจะไม่อยู่เฉยแน่นอน สุดท้ายแล้วนะครับช่วง 17-18 ก็จะมีอีกเกมหนึ่งก็คือ The Texas Chainsaw Massacre สิงหาสับเวอร์ชันเกมนั่นเอง เกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดจากภาพยนตร์ระดับตำนานเลยของยุคช่วง 70 นู่นเลย เห็นว่าตัวเกมนะครับมาในรูปแบบการเอาชีวิตรอดแบบ multiplayer โดยจะมีลักษณะเป็นการแบ่งทีมเป็น 2 ทีม ระหว่างผู้ล่ากับผู้หนีให้ผู้เล่นนะครับได้เลือก ซึ่งตัวเกมนะครับมีการอ้างอิงเรื่องราวแล้วก็เหตุสะเทือนขวัญทั้งหมดเนี่ยจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในรัฐเท็กซัส ดูๆแล้วก็อาจจะคล้ายๆกับ Dead by Daylight นะครับ แต่ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าตัวเกมจะมีอะไรใหม่ๆน่าติดตามหรือเปล่า ถัดมานะครับก็จะเข้าช่วงท้ายเดือนเลยก็จะมีอีก 2 เกมที่น่าสนใจนิดหน่อย อันแรกก็คือในวันที่ 24 นะครับ Blasphemous 2 เกมภาคต่อแนว Metroidvania ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิด และก็ความลึกลับของศาสนา โดยมันมาในสไตล์ภาพยุคเก่าที่มีโทนหม่นๆ น่ากลัวน่ากลัวหน่อย ซึ่งมันจะเต็มไปด้วยอันตรายและก็ความป่าเถื่อนมากมายจากการต่อสู้รอบด้าน และก็อันสุดท้ายนะครับ Sea of Stars เกม Turn Based RPG Classic ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของเกมผจญภัยในยุค 90 เกมใช้เราผู้เล่นนะครับได้จัดทีมจัดปาร์ตี้อย่างอิสระเลยสำหรับการออกเดินทางสำรวจไปตามเมืองตามธรรมชาติ และก็ดินแดนแปลกตาต่างๆ ซึ่งมันจะเล่าเรื่องถึงเหล่านักรบรุ่นใหม่ พวกเขาเหล่านั้นนะครับต้องออกเดินทางเพื่อต่อต้านจอมวายร้าย และหยุดยั้งการลุกรานของเหล่าศัตรูต่างๆ โดยทั้งหมดนะครับนำเสนอผ่านรูปแบบภาพแบบ Pixel Art 16 บิต โอเคครับ หมดแล้วนะครับกับเกมออกใหม่ประจำเดือนสิงหาคม ชอบอันไหนกันครับ ส่วนตัวผมแล้ว Fort Solis นะครับ อันนี้ที่หนึ่งในใจเลย เนื้อเรื่องจัดๆเลยน่าสนใจครับ หรือว่าอย่าง Daymare ภาคต่อเนี่ยก็ไม่เลวเลยนะครับ กับแฟนเกม Survival Horror หรือถ้าอยากหัวร้อนนะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ด้วย แนวปาร์ตี้อย่าง Moving Out 2 เนี่ยครับก็ดีเลย ส่วนเพื่อนๆล่ะครับ อยากเล่นเกมไหนหรือมีเกมไหนที่น่าสนใจมากกว่าใน list ที่ผมเลือกมานะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนี้ได้เลยครับ แล้วไว้เจอกันเดือนใหม่นะครับกับเกมน่าเล่นประจำเดือนกันยายน กราบสวัสดีทุกคนนะครับ